สวัสดีครับพี่น้องท่านละครับนี้อยากจะกล่าวในโคโลสีบทที่3นะครับข้อ3ถึงข้อที่6ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าเหตุผลที่ต้องมีค่านิยมใหม่ในชีวิต ในโคโลสีบทที่3ข้อ1ข้อ2ได้พูดถึงค่านิยมใหม่คือการแสวงหาการเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบนและในข้อที่3ถึงข้อที่6ก็ได้พูดถึงเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้องมีค่านิยมใหม่นั้นพระคัมภีร์บอกว่าเพราะท่านได้ตายแล้วและชีวิตของท่านซ่อนไว้กับพระคริสต์ในพระเจ้าเมื่อพระคริสต์ผู้ทรงเป็นชีวิตของเราทรงปรากฏขณะนั้นท่านก็จะปรากฏพร้อมด้วยพระองค์ในศักดิ์ศรีด้วยเหตุฉะนั้นจงประหารโลกิยวิสัยในตัวของท่านเสียมีการล่วงประเวณีการโสโครกราคะตัณหาความปรารถนาชั่วและความโลภซึ่งเป็นการนับถือรูปเคารพเพราะสิ่งเหล่านี้พระอาชญาของพระเจ้าก็จะลงมามีเหตุผลอย่างน้อย2ประการว่าทำไมเราต้องแสวงหาค่านิยมใหม่อันที่1ก็คือเพราะชีวิตของเราได้รับพระคุณของพระเยซูคริสต์ คำว่าซ่อนในที่นี้หมายถึงทำให้ปลอดภัยพระเจ้าซ่อนเราใต้ปีกของพระองค์ทำให้เราเองได้รับพระคุณของพระเจ้า ปกป้องเราให้พ้นจากอำนาจธรรมบัญญัติอำนาจของกฎทางศาสนาอำนาจของบาปอำนาจของวิญญาณชั่วเมื่อซาตานวิญญาณชั่วมันมองมาเรามานะครับมันหาทางทำร้ายเรามันจะเห็นเพียงแต่พระคุณของพระเจ้าเท่านั้นเพราะพระองค์ซ่อนเราภายใต้ปีกของพระองค์เราอยู่ในกำบังแห่งพระคุณอยู่ในป้อมปราการแห่งความรักของพระเจ้าดังนั้นเองเดี๋ยวนี้เราอยู่ในพระคุณของพระเจ้า นะครับเราจึงต้องมีค่านิยมใหม่นี้ก็คือเป็นค่านิยมที่จะแสวงหาสิ่งที่อยู่เบื้องบนแล้วก็เอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบนพี่น้องที่รักครับในพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังเตือนเราเลยบอกว่า ชีวิตของเราซ่อนไว้กับพระคริสต์พระองค์ต้องการให้เรามีศักดิ์ศรีกับพระองค์วันที่พระองค์เสด็จกลับมาเรารู้ได้ยังไงว่าเราซ่อนตัวกับพระเยซูคริสต์เราเองนั้นพึ่งพระองค์แค่ไหนทุกอย่างที่เราทำนั้นเราวางใจพระเจ้าหรือไม่หรือเราเอาความคิดของตัวเองเป็นหลักมีคนบางคนคิดว่าตัวเองกำลังแสวงหาพระเจ้า คนประเภทนี้ก็จะตำหนิคนนู้นคนนี้คนนั้นและบอกว่าตัวเองเป็นคนแสวงหาพระเจ้าคนประเภทนี้น่ากลัวนะครับเพราะเขาไม่รู้ว่าตัวเองกำลังจะล้มลงอย่างน่ากลัวทีเดียวนะครับดังนั้นเองเราเองต้องเรียนรู้ครับว่าเราเองต้องพึ่งพระคุณของพระเจ้าอันที่สอง เพราะอันตรายจากพระอาชญาของพระเจ้าเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งจากพระเจ้าก็คือว่า เมื่อเราอยู่ภายใต้พระเจ้า เราจะได้รับการปกป้องเมื่อเราออกไปนอกพระคุณของพระเจ้าซาตานก็จะเล่นงานวิธีการหนึ่งที่เราเอาตัวเองออกไปก็คืออยู่ในโลกิยวิสัยต่อไปใช่ไหมครับถ้าเราอยู่ในโลกิยวิสัยต่อไป เราเองก็จะโดนซาตานเล่นงานดังนั้นเองวิธีการที่เราเองจะต้องจัดการมันก็คือทำลายไอ้โลกิยวิสัยเหล่านี้ออกไปโดยทำยังไงครับโดยกลับไปข้อ1ข้อ2โดยการที่เราแสวงหาสิ่งที่อยู่เบื้องบนและเอาใจใส่ เมื่อเราเองพยายามแสวงหาสิ่งที่อยู่เบื้องบนและเอาใจใส่เราก็จะอยู่ในพระคุณของพระเจ้าแต่ออกไปนอกพระคุณพระเจ้าข้อ6บอกว่าเพราะสิ่งเหล่านี้พระอาชญาของพระเจ้าก็จะลงมาพระอาชญาของพระเจ้าหมายถึงการลงโทษกับเรา แน่นอนครับมีการลงโทษ2แบบ 1 ในโลกนี้ 2 ในโลกหน้านะครับวันที่พระองค์จะเสด็จกลับมาพิพากษาบางคนอาจจะพินาศนิรันดร์เพราะดำเนินชีวิตตามโลกียวิสัยไม่ได้เลือกเอาพระเจ้าไม่ได้อยู่ภายใต้พระคุณของพระเจ้าปฏิเสธพระคุณของพระองค์ต่อชีวิตนั่นเองวันนี้นะครับมีเหตุผล2ประการครับ 1. เพราะชีวิตเราอยู่ในพระคุณของพระเจ้า 2. เพราะอันตรายจากพระอาชญาของพระเจ้าอธิษฐานด้วยกันครับพระองค์เจ้าข้าโปรดให้ข้าหลายดำเนินชีวิตด้วยค่านิยมใหม่เพราะเราอยู่ในพระคุณและเพราะเรารู้จักพระอาชญาของพระองค์ขอพระองค์เจ้าโปรดอวยพรที่ข้าหลายจะดำเนินชีวิตถูกต้องต่อพระองค์เจ้าระมัดระวังอยู่เสมอเพื่อข้าหลายจะไม่ได้พลาดจากพระคุณอันล้ำเลิศของพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนใช่พรครับ